แต้มสีเกษตรบ้านนาสวัสดีครับ วันนี้ก็มาทดลองทำสปิงเกอร์นะครับ นี่ครับจาก ท่อ pvc นะครับ โอเคครับผ่านครับ นี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ประหยัดงบด้วยนะครับนี่ เพราะว่า พวกข้อต่อมันก็ไม่แพงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะ ติดตั้งใหม่ติดตั้งระบบน้ำใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรอจะทำให้ดูด้วยนะครับว่ามันทำยังไงนะ โอเคเลยครับ ผมว่าประหยัดและทนทานด้วยนะครับ ครับยังไงก็กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ รับชม คลิปการ ติดตั้งอุปกรณ์นะครับก็คือผมจะทำให้ดูเลยนะครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกพรุ่งนี้ผมจะบอกให้ละเอียดละเอียดเลยนะครับว่า ทำยังไงแบบไหนนะครับต่อแบบไหนนะครับ ขั้นตอนเป็นยังไงนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงนี้นะครับยังไงก็ขอฝากนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับให้กับช่องแต้มสีเกษตรบ้านนาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้นี้นะครับสวัสดีครับ